มันดูดวงมันเป็นแบบไหนครับ ดูดวง
เอามือมากูสิเบิ่งไล่ให้ห้วยจะสิถามดูจันน่ะโอ้มือมึงขึ้นหยาเถอะวะโอ้โหหมอนี่ห้ำหน่อยได้นี่เบิ่งจากนิ้วโป้แล้วโอ้คนอ้วนลงพุ่งค่อยหน่อยปลายแหลมแต่ว่าของมึงจอยปลายตู่จักน้อยนี่ว้าย
อะไรยัง
พูดนะ บ่หามบ่หยังเลยกูเบิ่งจนสิจบอย่าเอาตีนมาเอามือเออ
เฮ้ยอันไหนมืออันไหนตีนวะ
เฮ้ย
อันนี้บอก
เฮ้ยแมนบ่มือบ่นี่
เออเออ
เฮ้ยน่าจะแมนมือนะ
อันนี้เอิญมือแท้
เออเออมือมือ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง
ยังยัง
เอาบ่
โอ้กลางกลางกลางคืนนี่บ่ค่อยนอนเด้นี่
ไปใช่ครับ
ไปกับอ่าเจ้าของค่าย <laughs>
<laughs>
กินกินจุกินจุอืม
อ๋อ
กินจุเฮ้ยสูสองคนมาเป็นคน
ฮะกูเป็นยัง
เฮ้ย
สายแลบลิ้นเบิ้งเอามือมึงมานี่เอามือมึงมานี่เอามือมึงมานี่มือมึงมือมึงนั่นบ่แม่นคนสายแลบลิ้นเบิ้งแลบลิ้นอ่ายังบ่ทันมีสองแฉกแสดงว่าเอ้ยอยู่บ้านนี่มึงคิดอยากตอดแม่บ่อยากอยากอยากกินแม่บ่อยู่บ้านน่ะ
บอเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย มึงบ่แม่นคนกูตัดสินใจเลยกูเห็นเป็นภาพเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเมื่อกี้สูบ่แม่นคนสูบ่แม่นคนสูบ่แม่นคนแท้ๆนั่น
มึงเป็นหยัง จันเป็นหยัง
กูว่าแล้ว
มึงเป็นหยังนี่
มึงพากูไปโรง